สวัสดีครับ กระผมอาจารย์เตโชโหรธรรม ได้กลับมาแนะนำคำพยากรณ์ดีๆ โดยใช้หลักอ้างอิงวิธีแก้ไขปัญหาต่างๆที่ได้จากข้อธรรมะ ซึ่งสามารถนำไปใช้ได้จริง และสามารถสร้างสุขและคุณประโยชน์ให้กับท่านได้เป็นอย่างดี โดยหลังจากที่ดาวพฤหัสได้ย้ายตัวในวันที่ สามสิบ เมษายน เป็นต้นมา หลายๆ ท่านคงได้เริ่มมองเห็นการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่าง ที่จะทยอยมีความหวังและความชัดเจนมากยิ่งขึ้น โดยนับตั้งแต่วันที่ สิบสาม เมษายน หรือหลังวันสงกรานต์เป็นต้นมา จนถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคม ดาวอาทิตย์ได้ตำแหน่งเป็นอุดหรือมหาอุด ที่หมายถึงอุดมสมบูรณ์ การมีกินมีใช้ การมีมากมายจนล้นเหลือ โดยที่เราจะมาดูกันว่าดาวอาทิตย์ของท่าน จะให้คุณลักษณะในรูปแบบใด และสามารถแสวงหาความอุดมสมบูรณ์ได้จากช่องทางใดได้บ้าง โดยเราจะสามารถนำข้อมูลเหล่านี้ มาเป็นแผนที่ชีวิต ในการที่จะเตรียมรับมือกับสิ่งต่างๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับตัวท่านได้เป็นอย่างดี โดยสิ่งไหนที่ฟังแล้วดี ท่านก็จงใช้ข้ออิทธิบาทสี่ที่ฝึกกันมา นำไปโกยทรัพย์หรือโกยผลประโยชน์ให้ได้อย่างเต็มที่ ส่วนสิ่งไหนที่ฟังแล้วไม่ดี เกิดความรู้สึกไม่สบายใจ ก็ต้องตั้งสติพิจารณารับมือกับสิ่งเหล่านั้น โดยใช้ภูมิปัญญาทางธรรมให้ได้มากที่สุด เพื่อให้เกิดโทษที่น้อยที่สุด และทำให้ท่านสามารถดำรงชีวิตต่อไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ อย่าลืมนะครับ รับชมรับฟังกันแบบมีสติ จะทำให้ตัวท่านได้แผนการใช้ชีวิตที่มีประโยชน์ได้เป็นอย่างมาก และคลิปนี้ก็ถึงคิว เจาะลึกชะตาลัคนาราศีตุลตาล ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับท่านที่ทราบแล้วว่าตนเกิดอยู่ในลัคนาราศีตุลนะครับ ท่านก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลย ซึ่งจะมีผลเต็มๆตรงๆกับท่านเลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่หากยังไม่ทราบว่าตนเองเกิดอยู่ในลัคนาราศีอะไร ก็ให้พิจารณาที่วันเกิดนะครับ หากท่านเกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก ตุลาคม จนถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน นั่นหมายความว่าท่านมีความคล้ายคลึงกับชาวลัคนาราศีตุลเป็นอย่างมาก ท่านก็สามารถฟังคลิปนี้ได้ด้วยเช่นกัน และอีกวิธีหนึ่งทางทีมงานได้จัดทำคลิป วิธีการเช็คลัคนาราศีแบบง่ายๆผ่านทางเว็บไซต์ โดยทีมงานจะแปะลิงก์ไว้ที่ช่องคำอธิบายด้านล่าง ท่านเพียงเอาวันเดือนปีเกิด เวลาเกิด และจังหวัดที่เกิด โดยเข้าไปคำนวณหาผลลัพธ์ตามตัวอย่าง จากนั้นค่อยย้อนกลับมาดูให้ตรงกับลัคนาราศีเกิดของท่าน เพื่อความแม่นยำสูงสุด แบบนี้ก็ได้นะครับผม เจาะลึกชะตาเรื่องทั่วไปของลัคนาตุล ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในช่วงเวลานี้ท่านจะมีความอ่อนอกอ่อนใจกับการเจรจาติดต่อพูดคุยกับคนที่ท่านต้องประสานงานด้วย ไม่ว่าจะเป็นคู่รักคู่ครอง หรือคนที่ท่านจะต้องพูดคุยติดต่อสื่อสารต่างๆ โดยช่วงเวลานี้ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนประจำตัวของท่านได้ตำแหน่งเป็นประที่หมายถึงการส่งผลของดาวศุกร์ที่ไม่ชัดเจน หรือไม่ปฏิปต่อ และดาวศุกร์ก็ได้โคจรอยู่ที่ภพเรือนปัตตนิ จึงทำให้ท่านมีความเสียเปรียบในการเจรจาติดต่อสื่อสารต่างๆ ในช่วงเวลานี้นั่นเอง แต่โชคยังดีที่การมาของดาวศุกร์ในครั้งนี้ยังได้อยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์ที่ได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดจนถึงก่อนวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม และยังอยู่ร่วมกับดาวพุธกลายเป็นคู่ธาตุน้ำเป็นคู่มหาทรัพย์ มหาเศรษฐ ซึ่งโดยภาพรวมนั้นจะทำให้ท่านได้รับความเมตตาจากผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือที่จะคอยชี้นำเตือนสติ และช่วยวางแผนให้ท่านฝ่าฟันปัญหาและอุปสรรค ในการสื่อสารเจรจาต่อรองสิ่งต่างๆให้ลงตัวไปได้ด้วยดี นอกจากผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือแล้วก็ยังพูดถึงบุคคลที่ท่านคบหาแบบลับๆที่ไม่สามารถเปิดเผยตัวได้ซึ่งจะแอบมาคอยชี้แนะแนวทาง ให้ท่านได้เจรจาติดต่อประสานงานกับคู่รักคู่ครองหรือคนที่ท่านต้องติดต่อประสานงานได้อย่างลงตัว นอกจากนั้นดาวศุกร์ยังทำมุมโยกกลับดาวพระเกตุที่อยู่ในภพเรือนปุตตะ ทำให้ตัวท่านมีเสน่ห์ที่สามารถมัดใจลูกหลานและบริวารหรือผู้ที่อายุอ่อนกว่าได้เป็นอย่างดี ในกรณีที่มีปัญหาใดๆเกิดขึ้นกับตัวท่านพวกเขาเหล่านั้นก็จะคอยมาเป็น backup ช่วยเหลือท่านอยู่เบื้องหลัง จนทำให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยเป็นอย่างดี หลังวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมเป็นต้นไปดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนประจำตัวของท่านได้โคจรเข้าสู่ภพเรือนมรณะและได้ตำแหน่งเป็นถึงเกษตราธิบดีซึ่งในจุดนี้จะส่งผลทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ ซึ่งหากตัวท่านสามารถรับมือกับการเปลี่ยนแปลงได้เป็นอย่างดีจะทำให้ท่านมีความเจริญรุ่งเรืองได้อย่างต่อเนื่อง แต่หากตัวท่านไม่กล้าเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงซึ่งในจุดนี้ก็ทำให้ตัวท่านรู้สึกเป็นทุกข์เป็นระยะต่อเนื่องยาวนานก็เป็นได้ด้วยเช่นกัน โดยการมาของดาวศุกร์ในครั้งนี้ยังโคจรมาอยู่ร่วมกับดาวมฤตยูซึ่งจะส่งผลทำให้ท่านจะต้องวิ่งเต้น ในการเข้าหาสังคมแปลกๆใหม่ๆหรืออาจจะหมายถึงสังคมที่อยู่ทางไกลหรือสังคมที่พูดคุยกับท่านคนละภาษาและยากที่จะเข้าใจ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงมาบนโลกใบใหม่นี้จะทำให้ท่านมีเสน่ห์จากตัวตนที่เป็นอยู่เพราะท่านจะได้นำความเป็นตัวของตัวเองไปสร้างสีสันให้กับสังคมเหล่านั้นก็เป็นได้ และในขณะเดียวกันดาวศุกร์ก็ได้โคจรมาเป็นคู่สุภโชคมงคลร่วมกับดาวพฤหัสบดีที่ได้ตำแหน่งเป็นถึงจุลจักร ในจุดนี้จะส่งเสริมทำให้ท่านมีเสน่ห์ที่สามารถมัดใจคนรอบข้างได้เป็นอย่างดีการเข้าหาสังคมใหม่ๆย่อมได้รับการตอบรับที่ดีและนำพาชีวิตไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองได้อย่างดีอีกด้วย นอกจากนั้นดาวศุกร์ยังโคจรมาเป็นคู่นักบริหารร่วมกับดาวอาทิตย์อีกครั้งหนึ่งซึ่งในขณะนี้ดาวอาทิตย์ได้ตำแหน่งไปถึงอุจจาภิมุขซึ่งจะทำให้ท่านเกิดโชคลาภจากการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเป็นลักษณะโชคบุญหนุนดวงหรือการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงต่างๆซึ่งในจุดนี้เราจะไปฟังรายละเอียดกันต่อที่หัวข้อโชคลาภนะครับรับรองว่าชาวลัคนาตุตุลจะมีเฮให้กับโชคลาภในช่วงครึ่งเดือนหลังอย่างแน่นอน และดาวดวงสุดท้ายดาวศุกร์ยังโคจรมาเป็นคู่ธาตุน้ำร่วมกับดาวพุธครั้งหนึ่งซึ่งในจุดนี้จะส่งเสริมพลังของเสน่ห์ที่สูงกว่าในครึ่งเดือนแรกเป็นอย่างมาก โดยคำพูดคำจาการวางตัวการช่วยเหลือคนอื่นจะเป็นที่มาทำให้ท่านมีเสน่ห์ที่สามารถมัดใจคนรอบข้างได้เป็นอย่างดีและเสน่ห์ตัวนี้จะสามารถนำไปแสวงหาผลประโยชน์ในรูปแบบต่างๆได้อีกมากมายจะทำอะไรก็มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ดังนั้นตลอดทั้งเดือนพฤษภาคมนี้ ท่านต้องให้ความสำคัญกับเสน่ห์เมตตามหานิยมในตัวไว้ให้มากๆนะครับเพราะสิ่งนี้จะเป็นเครื่องมือในการแสวงหาผลประโยชน์จากการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตต่างๆได้เป็นอย่างดี เจาะลึกชะตาเรื่องหน้าที่การงานของลัคนาตุล ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากเดิมผลของดาวมฤตยูที่ทำมุมโยกกับภพเรือนหน้าที่การงานอยู่ตลอดเวลา ทำให้หนึ่งปีที่ผ่านมานั้น การงานของท่านต้องพบกับความซับซ้อน หรือต้องข้องเกี่ยวกับเรื่องความเชื่อแปลกๆที่ต่างจากความเป็นจริง หรือจะต้องศึกษาเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆ ที่ต้องปรับเปลี่ยนไปมาอยู่ตลอดเวลา ซึ่งหลังวันที่ สามสิบ เมษายน เป็นต้นไป ดาวพฤหัสจะโคจรมาอยู่คู่กับดาวมฤตยู กลายเป็นคู่ครูวิเศษ และทำมุมโยกกับภพเรือนหน้าที่การงานตลอดทั้งหนึ่งปี ซึ่งจะส่งปัจจัยเสริมระดับกลางๆ โดยมาจากประสบการณ์ที่ได้คลุกคลีกับสังคมการทำงาน โดยท่านจะเอาประสบการณ์เหล่านั้นมาเป็นครูสอนทักษะวิชาชีพต่างๆ หรือจะพูดให้ง่ายกว่านั้น คือตัวท่านจะมีโอกาสได้ข้อสังเกตหลายๆ อย่างจากการทำงานที่ผ่านมา เพื่อที่จะเรียนรู้และพัฒนาและปรับปรุงศักยภาพของตนเองให้สูงขึ้น และเพื่อเป็นการปรับจูนเข้าถึงการทำงานแบบเป็นทีมให้มากยิ่งขึ้น ซึ่งในส่วนนี้ก็จะนำพาให้ท่านไปสู่ความสำเร็จได้เป็นอย่างดี ในเดือนพฤษภาคมนี้ ความโดดเด่นอยู่ที่ในช่วงหลังวันที่ สิบสาม พฤษภาคมเป็นต้นไป โดยดาวอาทิตย์ ดาวพุธ และดาวศุกร์ จะโคจรมาอยู่ร่วมกับดาวพฤหัสและดาวมฤตยูที่สถิตอยู่ในภพเรือนมรณะ และได้ทำมุมโยกกับภพเรือนหน้าที่การงาน ซึ่งในส่วนนี้จะส่งผลทำให้ครึ่งเดือนหลังพฤษภาคมเป็นต้นไป ท่านจะมีเหตุที่สามารถพลิกวิกฤตให้กลายเป็นโอกาส โดยนำชิ้นงานหรืออุปกรณ์บางอย่างมาจากสังคมการทำงาน โดยสิ่งเหล่านั้นจะเป็นชิ้นงานหรืออุปกรณ์ที่ผู้อื่นไม่ได้ใช้งานแล้ว หรือมีความเสียหาย และตัวท่านจะมีโอกาสงัดเอาทักษะภูมิปัญญาความรู้ความสามารถนำชิ้นงานหรืออุปกรณ์ที่คนอื่นไม่ได้ใช้แล้ว โดยจะนำมาปรับประยุกต์สร้างสรรค์ใหม่ และจะกลายเป็นโอกาสที่ดี จนเป็นชิ้นงานที่จะนำพาให้ท่านไปพบกับความเจริญรุ่งเรืองได้เป็นอย่างดี นอกจากนั้นในช่วงเวลานี้ เสน่ห์เมตตามหานิยมจากการทำงานของท่านจะสูงเอามากๆ ทำให้หลายๆฝ่ายคอยผลักดันให้ท่าน มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือเชียร์ให้ท่านได้เพิ่มอัตราเงินเดือนที่สูงขึ้น และในขณะเดียวกันนั้น ผู้ใหญ่ในสายการงานของท่าน จะกำลังเพ่งเล็งพิจารณาตัวท่านเป็นพิเศษ โดยจะทำให้ท่านมีโอกาสได้เปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการโยกย้ายสถานที่การทำงาน หรือเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เพราะในจุดนี้ท่านผู้ใหญ่ต้องการให้ท่านได้มีโอกาส ไปช่วยเหลือและคอยหนุนหลังเพื่อให้ท่านได้ใกล้ชิดผู้ใหญ่มากขึ้น จากนั้นสิ่งดีๆต่างๆ ก็จะทยอยเข้าสู่ตัวท่านได้เป็นอย่างดี และนั่นหมายความว่าหลังจากกลางเดือนพฤษภาคมไปแล้ว โชคชะตาเรื่องหน้าที่การงานจะมีเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ดังนั้นท่านควรเอาใจใส่ในเรื่องของเสน่ห์การวางตัว คำพูดคำจา การช่วยเหลือคนอื่นให้ดี เพราะสิ่งเหล่านี้จะเป็นเสน่ห์ที่จะนำพาให้ตัวท่านไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองได้เป็นอย่างดี และในจุดนี้จงใช้อิทธิบาทสี่หรือความเพียรสี่ประการ โดยนำมาปรับประยุกต์ใช้กับหน้าที่การงานให้เต็มที่ เพราะนี่คือจังหวะและโอกาสที่ท่านจะได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มกำลัง และเมื่อใส่ความเพียรกับงานที่ได้มา ย่อมนำพาไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองได้อย่างดีนั่นเอง สำหรับผู้ที่ทำค้าขาย หรือผู้ที่ประกอบธุรกิจของตนเอง ในเดือนพฤษภาคมนี้ ธุรกิจการค้าของท่าน ต้องเข้าสู่การแข่งขันอย่างเต็มกำลัง โดยมีการ action จากหลายๆ อย่าง ตัวท่านจะต้องลงทุนลงแรง ในการต่อสู้กับคู่แข่งทางด้านธุรกิจเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการประชาสัมพันธ์สินค้าและบริการ หรือเป็นการเข้าประมูลแย่งชิงลูกค้าธุรกิจในเวลานี้ ซึ่งในเวลานี้ตัวท่านต้องพบกับคู่แข่งบทฉกาจที่ต้องคอยแข่งขันทางด้านธุรกิจอย่างเต็มที่ ซึ่งในจุดนี้เป็นผลมาจากการที่ดาวอังคาร ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนธุรกิจการค้า ได้โคจรไปเป็นคู่ปะทะแรงๆกับดาวราหู จึงทำให้ท่านจะมีเหตุที่ต้องเข้าปะทะหรือทำการแข่งขัน กับคู่แข่งทางด้านธุรกิจอย่างสุดตัวนั่นเอง แต่การมาของดาวอังคารในครั้งนี้ ยังได้ตำแหน่งเป็นถึงจุลจักร จึงส่งผลให้ผลลัพธ์จากการแข่งขัน การปะทะต่างๆ จะให้ผลลัพธ์ไปในทางที่ดี โดยในครึ่งเดือนหลังนั้น จะมีดาวอาทิตย์ ดาวพุธ ดาวศุกร์ ได้โคจรมาอยู่ร่วมกับดาวพฤหัส และมฤตยู ที่ภพเรือนมรณะ และทุกดวงดาวก็ทำมุมโยกกับดาวอังคาร ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการค้าของท่าน ในจุดนี้จะส่งผลทำให้ท่านจะต้องลุกขึ้นมาบริหารจัดการธุรกิจการค้า ทั้งงานหน้าบ้านและงานหลังบ้าน เพื่อจะเป็นการเตรียมเครื่องมือหรือข้อมูล ในการฟาดฟันกับคู่แข่งทางด้านธุรกิจให้ได้อย่างเต็มที่ และในขณะเดียวกัน ตัวท่านก็จะเอาเสน่ห์เมตตามหานิยมส่วนตัวหรือเป็นเสน่ห์ทางเพศ ที่จะงัดออกมาดึงดูดใจลูกค้าหรือหุ้นส่วนได้เป็นอย่างดี ในจุดนี้คือการใช้เสน่ห์เพื่อเข้าไปแสวงหาผลประโยชน์ทางด้านธุรกิจนั่นเอง ซึ่งผลลัพธ์ที่ตอบมา จะได้ผลไปในทางที่ดีได้เป็นอย่างมาก แต่ปัญหาที่ต้องระมัดระวังในช่วงเวลานี้ คือข้อมูลการทำธุรกิจที่ตกตกหล่นหล่นเป็นลักษณะตัวเลขจากผลกำไรที่ไม่ตรงกับความเป็นจริง ที่จะทำให้ท่านจะต้องวิ่งเต้นเกี่ยวกับเรื่องของบัญชีการเงิน ที่มีความซับซ้อนอยู่ประมาณหนึ่ง และอีกปัญหาหนึ่งก็คือ การถูกโจมตีจากการประชาสัมพันธ์ของคู่แข่ง ที่จะมีผลทำให้เกิดความเสียหาย หรือเป็นการถูกแย่งชิงลูกค้าจากคู่แข่งทางด้านธุรกิจของท่านก็เป็นได้ และปัญหาในจุดนี้นี่เองที่จะทำให้ท่านต้องงัดเอาเสน่ห์ส่วนตัวขึ้นมาเพื่อประชาสัมพันธ์ธุรกิจการค้าของท่าน เพื่อดึงดูดลูกค้าทั้งหน้าเก่าและหน้าใหม่ เพื่อให้เข้ามาจับจ่ายใช้สอย ทำการซื้อขายกับธุรกิจของท่านนั่นเอง ซึ่งแน่นอนว่าทุกการแก้ไขปัญหานั้น ย่อมนำพาทำให้เกิดผลลัพธ์ไปในทางที่ดีอย่างแน่นอน สำหรับผู้ที่ว่างงานหรือกำลังมองหางานใหม่ๆอยู่ ในเดือนนี้การหางานใหม่ๆนั้น ท่านจะได้คำแนะนำจากสมาชิกในครัวเรือน หรือคนที่ร่วมงานกับท่านในอดีต จะมาแนะนำงานดีๆให้กับท่าน ซึ่งในเดือนพฤษภาคมนี้ ดาวพระเกตุจะโคจรมาอยู่คู่กับดาวเสาร์ที่ภพเรือนปุตตะ ซึ่งดาวเสาร์นั้นเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุที่ทำให้ท่านจะมีโอกาสได้รับงานใหม่ๆดีๆ จากคำแนะนำจากสมาชิกในครัวเรือน โดยจะเป็นรูปแบบงานที่ใกล้บ้าน หรือเป็นงานที่มีโอกาสสามารถได้ใกล้ชิดสมาชิกในครัวเรือนมากยิ่งขึ้น โดยงานในจุดนี้จะมาในลักษณะหลากหลายรูปแบบ ซึ่งก็แล้วแต่โอกาสที่จะมาถึง ซึ่งไม่ได้กำหนดว่าจะเป็นงานที่ตรงกับความรู้ความสามารถของท่านหรือไม่ แต่จะเป็นงานที่ท่านสามารถเรียนรู้และเข้าถึงได้โดยง่าย และนำพาชีวิตไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองได้เป็นอย่างดี ในจุดนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเพียรสี่ประการ หรืออิทธิบาทสี่ที่ท่านจะใส่ใจในการทำงานนั่นเอง นอกจากนั้นผู้ที่หางานประเภทการก่อสร้าง งานอสังหาริมทรัพย์ งานที่เกี่ยวข้องกับที่ดินการเกษตร รวมถึงอุปกรณ์ข้าวของเครื่องใช้ในครัวเรือน และยวดยานพาหนะ หากท่านแสวงหางานที่มีความเกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านี้อยู่ ก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดี และจะนำพาชีวิตไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองอย่างเป็นที่สุด อีกมุมหนึ่ง หากเราดูผลจากการที่ดาวพฤหัสได้ย้ายตัวไปสู่ภพเรือนมรณะ และไปอยู่คู่กับดาวมฤตยู ในจุดนี้ก็จะส่งเสริมทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทัศนคติและรูปแบบการทำงาน โดยท่านจะได้รับคำแนะนำจากครูบาอาจารย์ หรือจากสังคมเก่าๆ ซึ่งจะมาคอยชักชวนให้ท่านไปร่วมงานด้วยก็เป็นได้ หรือในบางกรณีถึงขั้นออกจากงานประจำมาทำธุรกิจส่วนตัว ซึ่งในมุมนี้ก็จะสร้างความเจริญรุ่งเรืองทางด้านการเงินให้กับตัวท่านได้อย่างสูงมากๆ เจาะลึกชะตาเรื่องการเงินของลัคนาตุล ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในเดือนพฤษภาคมนี้ ท่านยังมีค่าใช้จ่ายที่หนักๆแรงๆอยู่ประมาณหนึ่ง โดยค่าใช้จ่ายส่วนนี้เป็นผลจากการสรรหาสิ่งใหม่ๆ เพื่อเข้ามาแก้ไขปัญหาและอุปสรรคในชีวิต บางกรณีมีเหตุบ้านเรือนพังชำรุดเสียหาย มีเหตุต้องทำการซ่อมแซม ซึ่งจะมีค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้นอยู่ประมาณหนึ่ง นอกจากนั้นอาจจะพูดถึงอุปกรณ์เข้าของเครื่องมือเครื่องใช้พังเสียหาย หรือยวดยานพาหนะที่พังเสียหาย หรือแม้แต่ค่ารักษาพยาบาลที่เกิดจากอุบัติเหตุและความเจ็บไข้ได้ป่วย ซึ่งตัวท่านจำเป็นต้องสำรองค่าใช้จ่ายในจุดนี้เป็นอย่างมาก ในบางกรณีจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของบุตรหลาน ในการเริ่มต้นชีวิตใหม่ๆ เช่นการเตรียมค่าเทอมก็เป็นได้ และในบางกรณีบุตรหลานได้เกิดทำเรื่องเดือดร้อนเสียหายหรือเจ็บไข้ได้ป่วย นี่ก็คืออีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้มีค่าใช้จ่ายสูงๆ ตลอดทั้งเดือนพฤษภาคมนี้ก็เป็นได้ ในจุดนี้เป็นผลมาจากการที่ดาวอังคารนอกจากจะเป็นดาวเจ้าเรือนความรักและเจ้าเรือนการค้าแล้ว ก็ยังเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินอีกด้วย ซึ่งดาวอังคารจะโคจรไปเป็นคู่ปะทะแรงๆที่อยู่ร่วมกับดาวราหู ตลอดทั้งเดือนพฤษภาคม จึงทำให้ท่านต้องพบกับอุบัติเหตุทางด้านการเงิน และมีค่าใช้จ่ายสูงๆตลอดทั้งเดือน แต่การมาของดาวอังคารในครั้งนี้ได้ตำแหน่งเป็นจุลจักร ดังนั้นการเงินที่เสียไปในเวลานี้ จึงไม่ใช่การเสียเงินแบบเปล่าประโยชน์ แต่เพื่อเป็นการซื้อสิ่งที่สามารถเอื้ออำนวยความสะดวกต่างๆ เพื่อให้ตัวท่านได้มีชีวิตที่สามารถได้กินอยู่หลับนอนได้อย่างสบาย รวมถึงเป็นค่าใช้จ่ายที่จะสามารถพัฒนาคุณภาพชีวิต ทั้งตัวท่านเองและคนในครัวเรือน รวมถึงบุตรหลานของท่าน ที่จะนำพาชีวิตไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองในอนาคตได้เป็นอย่างดี เจาะลึกชะตาเรื่องโชคลาภของลัคนาตุล ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่ช่วงสงกรานต์จนถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคม กำลังโชคลาภของท่านถือว่ามาสูงมากๆเป็นผลมาจากดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนโชคลาภของท่านได้ตำแหน่งเป็นถึงมหาอุดที่หมายถึงความอุดมสมบูรณ์หรือการมีกินมีใช้อย่างล้นเหลือ โดยช่วงเวลาดังกล่าวดาวอาทิตย์จะสถิตอยู่ที่ภพเรือนปัตตนิ ทำให้ท่านมีโชคลาภจากคู่รักคู่ครองและคนที่ท่านต้องติดต่อประสานงานพูดคุยด้วย และนอกจากนั้นยังได้กำลังคู่ธาตุน้ำดาวพุธที่อยู่คู่กับดาวศุกร์ที่เข้ามาเสริมพลังในเวลานี้อีกด้วย เสน่ห์ของท่านจึงเป็นโชคลาภที่คอยส่งเสริมกลายเป็นโชคบุญหนุนดวงที่จะทำให้ท่านหยิบจับอะไร ก็จะสำเร็จได้โดยง่ายเหมือนมีโชคที่คอยสนับสนุนหนุนดวงท่านอยู่นั่นเอง หากเป็นเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง โดยในครึ่งเดือนแรกให้สังเกตตัวเลขใดๆที่ได้จากคู่รักคู่ครอง หรือได้จากคนที่ท่านติดต่อพูดคุยอยู่ด้วยเป็นพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นเลขอายุเลขบ้านหรือเลขทะเบียนรถของเขาหรือหากเขาพูดถึงตัวเลขเอาไว้เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ตามตามเขาไว้บ้างนะครับเพราะในมุมนี้จะทำให้ท่านมีโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตได้อยู่เหมือนกัน ในช่วงครึ่งเดือนหลังดาวอาทิตย์จะโคจรเข้าสู่ภพเรือนมรณะและไปอยู่ร่วมกับดาวอีกหลายๆดวงซึ่งในมุมนี้ตัวท่านจะได้โชคลาภที่เกิดจากความสูญเสียในบางกรณีมีเหตุจะต้องเสียทรัพย์ก่อนที่จะทำให้ตัวท่านได้พบกับโชคลาภตามมาภายหลังก็เป็นได้ บางกรณีท่านอาจจะมีเรื่องของการซ่อมแซมบ้านเรือนที่อยู่อาศัยหรือซ่อมแซมยวดยานพาหนะโดยมีเหตุที่จะต้องเสียเงินในจุดนี้เป็นอย่างมาก และท่านควรลองเอาตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับบ้านเรือนที่อยู่อาศัยหรือรถยนต์นำมาเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็มีโอกาสได้โชคในมุมนี้เช่นกัน หรือในบางกรณีมีเหตุการณ์สูญเสียญาติผู้ใหญ่ที่รู้จักก็ลองสังเกตตัวเลขอายุหรือตัวเลขใดๆที่เกี่ยวข้องกับผู้ตายโดยนำมาเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็มีโอกาสได้โชคลาภในมุมนี้เช่นกัน ในกรณีสุดท้ายจะพูดถึงโชคลาภที่เป็นลักษณะทรัพย์สินมรดก โดยในจุดนี้ท่านมีโอกาสได้ทรัพย์สินมรดกจากผู้ที่ล่วงลับจากลาไปแล้วหรือจะได้เข้าของเครื่องมือเครื่องใช้ หรือได้โปรเจกต์ชิ้นงานจากคนที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์จากสิ่งนั้นแล้ว โดยได้มาส่งมอบส่งต่อให้กับตัวท่านเพื่อที่ตัวท่านจะได้มีโอกาสได้นำมรดกเหล่านั้นไปปรับประยุกต์ใช้เพื่อสานต่อเพื่อแสวงหาโอกาสทางด้านการเงินที่ดีที่จะเข้าสู่ตัวท่านได้เป็นอย่างดี และต้องบอกว่าหากเป็นกรณีนี้จะทำให้ตัวท่านมีทรัพย์เข้ามาอย่างต่อเนื่องระยะยาวเพราะในจุดนี้เป็นผลมาจากที่ในช่วงครึ่งเดือนหลังนั้นดาวศุกร์จะโคจรมาอยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์ที่ภพเรือนมรณะและดาวศุกร์ได้ตำแหน่งเป็นถึงเกษตราธิบดีที่หมายถึงความเจริญรุ่งเรืองแบบต่อเนื่องนั่นเอง เจาะลึกชะตาเรื่องโชคลาภของลัคนาตุล ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่ช่วงสงกรานต์จนถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคม กำลังโชคลาภของท่านถือว่ามาสูงมากๆเป็นผลมาจากดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนโชคลาภของท่านได้ตำแหน่งเป็นถึงมหาอุดที่หมายถึงความอุดมสมบูรณ์หรือการมีกินมีใช้อย่างล้นเหลือ โดยช่วงเวลาดังกล่าวดาวอาทิตย์จะสถิตอยู่ที่ภพเรือนปัตตนิ ทำให้ท่านมีโชคลาภจากคู่รักคู่ครองและคนที่ท่านต้องติดต่อประสานงานพูดคุยด้วย และนอกจากนั้นยังได้กำลังคู่ธาตุน้ำดาวพุธที่อยู่คู่กับดาวศุกร์ที่เข้ามาเสริมพลังในเวลานี้อีกด้วย เสน่ห์ของท่านจึงเป็นโชคลาภที่คอยส่งเสริมกลายเป็นโชคบุญหนุนดวงที่จะทำให้ท่านหยิบจับอะไร ก็จะสำเร็จได้โดยง่ายเหมือนมีโชคที่คอยสนับสนุนหนุนดวงท่านอยู่นั่นเอง หากเป็นเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง โดยในครึ่งเดือนแรกให้สังเกตตัวเลขใดๆที่ได้จากคู่รักคู่ครอง หรือได้จากคนที่ท่านติดต่อพูดคุยอยู่ด้วยเป็นพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นเลขอายุเลขบ้านหรือเลขทะเบียนรถของเขาหรือหากเขาพูดถึงตัวเลขเอาไว้เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ตามตามเขาไว้บ้างนะครับเพราะในมุมนี้จะทำให้ท่านมีโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตได้อยู่เหมือนกัน ในช่วงครึ่งเดือนหลังดาวอาทิตย์จะโคจรเข้าสู่ภพเรือนมรณะและไปอยู่ร่วมกับดาวอีกหลายๆดวงซึ่งในมุมนี้ตัวท่านจะได้โชคลาภที่เกิดจากความสูญเสียในบางกรณีมีเหตุจะต้องเสียทรัพย์ก่อนที่จะทำให้ตัวท่านได้พบกับโชคลาภตามมาภายหลังก็เป็นได้ บางกรณีท่านอาจจะมีเรื่องของการซ่อมแซมบ้านเรือนที่อยู่อาศัยหรือซ่อมแซมยวดยานพาหนะโดยมีเหตุที่จะต้องเสียเงินในจุดนี้เป็นอย่างมาก และท่านควรลองเอาตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับบ้านเรือนที่อยู่อาศัยหรือรถยนต์นำมาเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็มีโอกาสได้โชคในมุมนี้เช่นกัน หรือในบางกรณีมีเหตุการณ์สูญเสียญาติผู้ใหญ่ที่รู้จักก็ลองสังเกตตัวเลขอายุหรือตัวเลขใดๆที่เกี่ยวข้องกับผู้ตายโดยนำมาเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็มีโอกาสได้โชคลาภในมุมนี้เช่นกัน ในกรณีสุดท้ายจะพูดถึงโชคลาภที่เป็นลักษณะทรัพย์สินมรดก โดยในจุดนี้ท่านมีโอกาสได้ทรัพย์สินมรดกจากผู้ที่ล่วงลับจากลาไปแล้วหรือจะได้เข้าของเครื่องมือเครื่องใช้ หรือได้โปรเจกต์ชิ้นงานจากคนที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์จากสิ่งนั้นแล้ว โดยได้มาส่งมอบส่งต่อให้กับตัวท่านเพื่อที่ตัวท่านจะได้มีโอกาสได้นำมรดกเหล่านั้นไปปรับประยุกต์ใช้เพื่อสานต่อเพื่อแสวงหาโอกาสทางด้านการเงินที่ดีที่จะเข้าสู่ตัวท่านได้เป็นอย่างดี และต้องบอกว่าหากเป็นกรณีนี้จะทำให้ตัวท่านมีทรัพย์เข้ามาอย่างต่อเนื่องระยะยาวเพราะในจุดนี้เป็นผลมาจากที่ในช่วงครึ่งเดือนหลังนั้นดาวศุกร์จะโคจรมาอยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์ที่ภพเรือนมรณะและดาวศุกร์ได้ตำแหน่งเป็นถึงเกษตราธิบดีที่หมายถึงความเจริญรุ่งเรืองแบบต่อเนื่องนั่นเอง เจาะลึกชะตาเรื่องความรักของลัคนาตุล สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ในเดือนพฤษภาคมนี้ท่านต้องพบกับเรื่องราวทั้งดีและร้ายในเรื่องความรักที่จะเข้ามาพร้อมๆกัน โดยถ้าไม่มีเรื่องร้ายๆหรือไม่มีอุปสรรคใดๆผ่านเข้ามาก็จะไม่มีวิธีกลยุทธ์ในการที่จะปรับประยุกต์นำพาชีวิตคู่ไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองนั่นเอง ซึ่งตลอดทั้งเดือนท่านจะมีปัญหาที่ต้องประทะกันแรงๆกับคู่รักคู่ครองจากเรื่องไม่เป็นเรื่องโดยปัญหาที่มาส่วนใหญ่จะมาจากอุบัติเหตุที่อยู่ในบ้านในครัวเรือนซึ่งทำให้เกิดค่าใช้จ่ายที่หนักๆและสิ่งนี้จึงเป็นเหตุที่มาที่ต้องช่วยกันระดมพลังสมองและกำลังทรัพย์ในการดูแลบ้านเรือนที่อยู่อาศัยอุปกรณ์ข้าวของเครื่องมือเครื่องใช้รวมถึงยวดยานพาหนะที่ต้องใช้ร่วมกัน เพื่อที่จะต้องพัฒนาปรับปรุงให้กลับมาดีดังเดิมเพื่อที่จะเป็นสิ่งเอื้ออำนวยความสะดวกให้กับชีวิตรักชีวิตคู่และท้ายที่สุดนั้นชีวิตรักของท่านจะกลับมาแสวงหาผลประโยชน์ร่วมกันจากสิ่งที่ต้องซ่อมแซมดูแลแก้ไข หรือการพูดถึงการนำเอาบ้านเรือนที่อยู่อาศัยหรือยวดยานพาหนะหรืออุปกรณ์เข้าของเครื่องมือเครื่องใช้ในครัวเรือนนำมาปรับประยุกต์ไปเป็นนอกเครื่องมือทำมาหากินหรือจะนำไปทำเป็นธุรกิจเสริมซึ่งจะเป็นการแสวงหาค่าใช้จ่ายสู่ครัวเรือนและนำพาชีวิตรักชีวิตคู่ไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองอย่าง ที่สุด นอกจากนั้นจะเป็นผลมาจากที่ภพเรือนปัตตนิดาวอาทิตย์ซึ่งได้ตำแหน่งเป็นมหาอุด และมารวมตัวอยู่กับดาวพุธและดาวศุกร์ในครึ่งเดือนแรก ซึ่งจะส่งผลทำให้ตัวท่านและคู่รักคู่ครองต้องระดมพลังสติปัญญาร่วมกันในการพัฒนาวิถีชีวิตรักชีวิตคู่หรือจะแสวงหาโอกาสใดๆร่วมกันซึ่งล้วนแล้วแต่จะเกิดโอกาสประสบความสำเร็จได้โดยง่ายถึงแม้บางช่วงจะมีการถกเถียงกันอย่างหนักในบางกระบวนการสื่อสารก็ตาม และไอเดียอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นณเวลานี้จะกลายเป็นที่มาของความอุดมสมบูรณ์ ทำให้เกิดมีเงินเข้าสู่ครัวเรือนของท่านได้อีกนานามากมาย ส่วนในครึ่งเดือนหลังจะทำให้ท่านไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องราวของบุตรหลานที่อาศัยอยู่ในบ้านในครัวเรือน โดยจะเป็นการแสวงหาโอกาสดีๆให้กับบุตรหลานในรูปแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียนหรือกิจกรรมเสริมทักษะต่างๆบางครอบครัวบุตรหลานที่อยู่ในวัยทำงานก็จะเป็นการหาข้อมูลหรือโอกาสดีๆเพื่อให้เขาได้พัฒนาชีวิตสู่ความเจริญรุ่งเรืองนั่นเอง หากไม่ใช่เป็นกรณีบุตรหลานนั่นหมายความว่าตัวท่านและคู่รักคู่ครองต่างกำลังจะแสวงหาความสนุกสนานคึกคะนองในรูปแบบใหม่ๆเพื่อจะเข้ามาสร้างสีสันในชีวิตรักชีวิตคู่ โดยอาจจะพูดถึงเรื่องของการเดินทางท่องเที่ยวร่วมกัน หรือซื้อข้าวของอุปกรณ์บางอย่างมาใช้ร่วมกัน หรือการหากิจกรรมใหม่ๆทำร่วมกันซึ่งทำให้สร้างความสัมพันธ์ชีวิตรักไปในทางที่ตื่นเต้นเร้าใจได้มากยิ่งขึ้นนั่นเอง สำหรับคนโสด ในช่วงครึ่งเดือนแรกนั้นตัวท่านจะมีเสน่ห์เมตตามหานิยมเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะเสน่ห์คำพูดคำจาและเสน่ห์การวางตัวต่างๆโดยท่านจะได้รับความสนใจจากสังคมที่อยู่รายล้อมรอบตัวไม่ว่าจะเป็นสังคมหน้าที่การงานสังคมที่อยู่ในละแวกบ้านหรือแม้แต่สังคมบนโลกออนไลน์ แต่การได้พบกับใครสักคนในเวลานี้กลับไม่ใช่เรื่องดีสักเท่าไหร่ โดยแต่ละคนที่เข้ามาให้ชีวิตท่านในเวลานี้มักนำปัญหาต่างๆพกติดตามมาด้วย โดยท่านอาจจะไปพบกับคนที่มีคู่แล้วหรือคนที่ผัวพันกับคนรักเก่าหรือปัญหาเก่าๆหรือการคบใครในเวลานี้จะถูกสังคมรอบด้านคอยกีดขวางความสัมพันธ์อยู่ก็เป็นได้ หรือในบางกรณีก็จะพูดถึงการได้เลิกลากับคนเก่าๆที่คบหากันแล้วยังไม่ถึงไหนแล้วได้พบกับคนใหม่โดยทันทีแต่ก็ยังตามมาด้วยปัญหาเดิมๆซึ่งแน่นอนว่าการที่ได้คบกับใครสักคนในเวลานี้ ท่านต้องพบกับปัญหาที่หลากหลายรูปแบบจึงเป็นเหตุที่ทำให้ไม่ได้สละโสดนั่นเอง อย่างดีก็ใช้เสน่ห์ไว้โปรยพูดคุยไว้คอยแก้เหงาไปพลางๆก่อนนะครับไว้ดาวเดินได้จังหวะดีๆกว่านี้อีกสักนิดแล้วอาจารย์เตโชจะรีบมาแจ้งให้ท่านไปสละโสดกันนะครับ ก็จบลงแล้วนะครับกับการทำนายทายทักลัคนาราศีเกิดของท่าน และก่อนจากกันไป อาจารย์เตโชโหรธรรมจะขอรำลึกถึงบุญกุศล ที่ได้ปฏิบัติสะสมมาจากการครองตนให้อยู่ในศีลและการทำบุญทำทานกับผู้ที่ครองศีลระดับสูงอยู่เป็นประจำและการฝึกสมาธิภาวนาปัญญา จนบังเกิดผลของจิตใจที่มีความปิติแจ่มใสจากการครองตนที่อยู่ในกระแสธรรมมาเป็นอย่างดี โดยอานิสงส์ผลบุญนี้ขอกล่าวอวยพรให้ทุกท่านจงมีดวงตาเห็นธรรมเป็นผู้ครองตนให้อยู่ในความดีงามเพื่อให้มีบุญกุศลที่จะนำพาท่านไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองมีทรัพย์และมีโชคลาภและอย่าได้มีอุปสรรคใดๆมาขัดขวางจงไม่เจ็บจงอย่าได้จนจงเป็นผู้ที่เพียบพร้อมไปด้วยกุศลผลบุญอันดีด้วยเถิด และคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ